คุณนันครับ ผมเป็นคนพูดจาตรงๆ ถ้าผมพูดอะไรไปอ่ะคุณก็ไม่ต้องโกรธนะ ผู้หญิงคนเนี้ย ถ้าไปยืนข้างถนนอ่ะก็คงไม่มีใครเอาหรอก
พวกคุณหยุดพูดได้แล้ว
ฮัลโหลค่ะที่รัก
ว่าไงครับที่รัก
พอดีวันนี้ฉันทำข้าวต้มมาให้คุณค่ะ ฉันอยู่หน้าบริษัท คุณลงมาเอาได้ไหมคะ
ตอนนี้งานผมกำลังยุ่งอยู่เลยอ่ะ งั้นคุณขึ้นมาหาผมที่ทำงานผมได้ไหมครับ
อืม แต่ฉันไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวมาเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณขึ้นมาเลย ที่รัก งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ
เมื่อกี้เราคุยกันถึงไหนแล้วครับ
เราคุยกันถึงเรื่องส่งสินค้าครับ
เชิญครับ ที่รัก คุณมาแล้วเหรอครับ
คุณติดลูกค้าอยู่เหรอคะ งั้นฉันวางข้าวต้มไว้ตรงนี้นะคะ
คุณอังคะ คนนี้น่ะเหรอคะภรรยาของคุณน่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้พวกคุณรู้จักนะครับ
นี่ถ้าคุณไม่บอกนี่ผมนึกว่าเป็นคนส่งอาหารซะอีก
งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
ที่รักครับ คุณยังไม่ต้องไปไหนหรอกครับ คุณออมครับ ที่พวกคุณพูดแบบนั้นน่ะ มันหมายความว่ายังไงครับ
คุณนางครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ที่ผมกั้นหัวเราะไม่อยู่จริงๆ
ที่สามีฉันพูดก็ไม่ได้พูดอะไรผิดไปนี่คะ ดูจากการแต่งตัวรูปร่างหน้าตาของเขาแล้วเนี่ยก็เหมือนคนส่งอาหารจริงๆนั่นแหละค่ะ
พวกคุณอย่ามากเกินไปแล้วนะครับ
คุณนันครับ ผมเป็นคนพูดจาตรงๆถ้าผมพูดอะไรไปอ่ะคุณก็ไม่ต้องโกรธนะ ผู้หญิงคนเนี้ย ถ้าไปยืนข้างถนนอ่ะก็คงไม่มีใครเอาหรอก
พวกคุณหยุดพูดได้แล้ว ใช่ครับ ถึงแม้ตอนนี้เขาอ่ะอาจจะไม่สวย ไม่สาวเหมือนแต่ก่อน ปกติแล้ว เขาก็ไม่ชอบแต่งหน้าแต่งตัวอยู่แล้ว ผู้หญิงคนนี้ เคยผ่านความลำบากมากับผม เราเคยพักอาศัยอยู่ห้องเช่าเก่าๆด้วยกัน เคยกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพื่อประทังชีวิตมาเป็นเดือน เขารู้ว่าผมเป็นโรคกระเพาะ เขาเลยทำอาหารมาส่งผมทุกวัน ฝีมือการทำอาหารของเขาอ่ะ สามารถเปิดร้านอาหารได้เลย แล้วคุณล่ะ ทำได้ไหม ผู้หญิงที่ดีแบบเนี้ย ผมจะไปหาได้จากที่ไหนอีก ไอ้พวกตาต่ำอย่างพวกคุณอ่ะ
คุณว่าใครตาต่ำกันเหรอ
ผมว่าคุณไง
ผมว่าคุณคงไม่อยากร่วมงานกับผมแล้วใช่ไหม
ร่วมงานงั้นเหรอ ผมว่า เราไม่เหมาะสมที่จะร่วมงานกันนะครับ เชิญพวกคุณสองคน ออกจากบริษัทผมได้แล้ว
ได้
ที่รักคะ ฉันขอโทษนะคะ
ที่รักครับ คุณไม่ต้องขอโทษหรอกครับ ถ้าคุณไม่มีความสุขอะ เงินที่ผมหาได้เยอะแยะ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ แล้ววันนี้ คุณทำข้าวต้มอะไรให้ผมทานครับ
ข้าวต้มหมูสับเห็ดหอมที่คุณชอบไงคะ คุณลองทานดูนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยครับ ที่รักครับ พรุ่งนี้ทำให้ผมทานอีกนะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเอามาให้อีกนะคะ คุณรีบทานเถอะค่ะ